ในช่วงเวลาประมาณ 3 นาฬิกาเช้าวันนี้หมู่ที่ 13 ตำบลบางน้ำจืด อำเภอหลังสวน ถูกคลื่นสูงกว่า 5 เมตร พัดเข้าถล่มบ้านเรือนจนเสียหาย ได้รับความเสียหายหลายสิบหลัง สร้างความปั่นป่วนอย่างหนัก เนื่องจากชาวบ้านไม่ทันตั้งตัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางบ้านก็ยังคงมีผู้หญิงเด็กทารกติดอยู่ในบ้านในขณะที่ทางอบต.บางน้ำจืดและอบจ.ชุมพรก็ได้ระดมกำลังออกช่วยเหลือชาวบ้านเพื่ออพยพในอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วแต่ยังคงมีชาวบ้านอีกหลายสิบครอบครัวที่ต้องอาศัยอยู่ตามริมถนนภายในหมู่บ้าน แต่เนื่องจากทางอำเภอหลังสวนยังไม่มีนายอำเภอทำให้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากส่วนกลางแต่อย่างใด ในส่วนของสถานการณ์บนเกาะพิทักษ์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชุมพรในรูปแบบโฮมสเตย์นะคะ นายทวีรอดรักษาซึ่งอยู่ที่หมู่ที่ 14 ตำบลบางน้ำจืด อำเภอหลังสวนก็ได้ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวนะคะ ก่อนที่จะขาดการติดต่อไปค่ะว่ามีนักท่องเที่ยวประมาณ 10 คนที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ แล้วก็ไม่สามารถกลับออกจากเกาะได้ เนื่องจากคลื่นพายุพัดแรงแล้วก็มีความสูงกว่า 5 เมตรทำให้เรือทุกชนิดไม่สามารถแล่นออกจากฝั่งได้ อีกทั้งบ้านที่พักก็ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าถูกน้ำทะเลท่วมสูงถึงบ้านแต่ขณะนี้ค่ะได้อพยพนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนภูเขาในจุดที่ปลอดภัยแล้ว ด้านบริเวณแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชก็พบว่ามีต้นมะพร้าวกว่า 30 ต้น ถูกคลื่นพัดถอนรากถอนโคนล้มระเนระนาดกระจายเป็นแนวยาวตลอดชายฝั่งเลยนะคะ นอกจากนั้นถนนสุดปลายแหลมซึ่งเป็นถนนปูนซีเมนต์ที่เพิ่งมีการก่อสร้างตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดก็ถูกคลื่นซัดจนขาดเสียหายเป็นระยะทางประมาณ 700 เมตรเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนบ้านเรือนของชาวบ้านก็ถูกคลื่นซัดจนหลังคาเปิด ฝาผนังบ้านพังเสียหายจำนวน 4 หลัง ซึ่งชาวบ้านก็มีการเฝ้าระวังภัยธรรมชาติกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ พร้อมกับได้ระดมนำกระสอบทรายมาวางป้องกันคลื่นบริเวณดังกล่าวอย่างเร่งด่วน เพราะว่าพื้นที่แหลมตะลุมพุกเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยลำดับหนึ่งของจังหวัดค่ะ หากนับจากมหาวาตภัยเมื่อปี 2505 เป็นต้นมา ครั้งนี้ก็ถือว่าคลื่นลมพัดรุนแรงที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอีกหลายพื้นที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้ถูกน้ำฝนผสมกับน้ำป่าที่มีสีแดงขุ่นข้นไหลบ่าเข้าท่วมเส้นทางสัญจรทั้งในอำเภอเมือง อำเภอพระพรหม อำเภอร่อนพิบูลและอำเภอชะอวดนะคะ ส่วนพื้นที่ตำบลมะม่วง2ต้น ตำบลกำแพงเซา ตำบลชัยมนตรี อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชก็มีน้ำท่วมสูงเฉลี่ย 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตรค่ะอีกทั้งมีน้ำจากพรุควนเครงไหลมาสมทบด้วยนะคะ ส่งผลให้พื้นที่ปลูกปาล์มในพื้นที่ตำบลเครง ตำบลบ้านตูนในอำเภอชะอวดได้รับความเสียหายหนักเช่นเดียวกันค่ะ